ตอนที่ห้าสิบเก้า เฮ้ เสี่ยวเสี่ยวมัวแต่เหม่อคิดอะไรอยู่ เออ <laughs> นายเองเหรอ ตกใจแทบแย่ หืม เป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ เออ เปล่า ถ้าอย่างนั้น ไปซิงหัวพร้อมกันนะ นี่ เธอเชื่อปะ ตอนที่พ่อบ้านพาฉันไปดูโครงการอะ เหนื่อยชิบหายเลย ขาแทบไม่มีแรงจะเดินเลยละ นอกจากนั้น นานนะยังยังมี คือว่า เอ๊ะ นายไปซิงฮัวคนเดียวนะ ฉันมีงานอื่น ต้องทำที่นี่นะ ฮะ เสี่ยวเสี่ยว ไว้ค่อยคุยกันนะ ฉันรีบ เธอมันก็แค่ของเล่น อย่าหวังสูงนักเลย ฉัน ฉันเป็นแค่ของเล่นจริงๆเหรอ เอ๊ะ เฟิงเซียว อรุณสวัสดิ์ ค่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอ เมื่อคืน ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราต้องคุยเรื่องโครงการกันต่อนะ เออเออ ถือซะว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันศึกษาต่อเองค่ะ ฮะ ทำไมเธอ ถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ ที่คุณพาฉันไปงานประมูล เพื่อสร้อยเส้นนี้นะเหรอ ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม เอาไฟกล้องวงจรปิดเมื่อวานตรงหน้าประตูมหาลัยของเนียนเสี่ยวเสี่ยวมาให้ได้ ตอนที่หกสิบ หอสมุด เฮ้ย น่ารำคาญชะมัด ไม่มีสมาธิเลย อืม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันศึกษาต่อเองค่ะ ฉันปฏิเสธไปตรงๆแบบนั้น เขาจะเสียใจไหมนะ ไม่หรอก เขาไม่ได้ชอบฉันสักหน่อย เขาเห็นฉันเป็นแค่ของเล่นนี่นะ เธอควรจะรู้นะว่าเธอกับเขาอยู่กันคนละโลก เขาให้สร้อยเส้นนั้นกับเธอได้สบายๆ แล้วเธอล่ะให้อะไรเขาได้บ้าง ก็จริง ฉันกับเขาต่างกันราวฟ้ากับเหว อ้า หงุดหงิดโว้ย เอ๊ะ ห้ามส่งเสียงดัง เออเออเออคือ ค่ะค่ะ ขอขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ตะโกนแล้วค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เฮ้ย ความรู้ไม่เข้าหัวเลย พักก่อนแล้วกัน คือหนังสือแล้วออกไปข้างนอกดีกว่า เอาหนึ่งชุดค่ะ อ๋อ ไปช้อปปิ้งดีกว่า อืม น่ารักจัง ท่านสุภาพสตรีทุกท่าน เอ๊ะ ทุกคนมีปัญหากับชุดชั้นในเวลาเหงื่อออกใช่ไหม ค่ะค่ะ โฆษณาชุดชั้นในนี่นะ ว้าว ชุดชั้นในเช็ดเหมยจะทำให้ปัญหานั้นของคุณหมดไป เพราะเราใช้เส้นใยนำเข้า พรีเซนเตอร์ เย่จูดี้ ต้องสวยอย่างมีความมั่นใจ ว้าว เย่จูดี้สวยมาก แม่เทพธิดาของฉัน พวกนายจะซื้อใส่หรือไง แค่ใส่ได้ก็พอไม่ใช่หรอ จะใส่แบบไหนก็ได้นี่ เฮ้ย อย่าไปสนใจ ไม่มองไม่มอง ว้าว นั่นคุณจูดี้ ดูนั่นสิ แฟนมิทติ้ง เย่จูดี้ เย่จูดี้ เทพธิดาของฉัน ฉันรักคุณ จูดี้ อ้า <laughs> พวกผู้ชาย กรุณาอยู่ในความสงบด้วยค่ะ เดี๋ยวจะบาดเจ็บนะคะ เพราะฉันเป็นห่วง ตอนที่หกสิบเอ็ด คุณย่าอ่อนโยนมากจริงๆ ยังเป็นห่วงพวกเราด้วย ผู้หญิงคนนี้สมกับเป็นดาราจริงๆ สวมบทบาทได้อย่างแนบเนียน ต่อหน้าเป็นอีกอย่าง ลับหลังเป็นอีกอย่าง ฉันเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณนะคะ แต่ฉันไม่อยากให้แฟนๆที่รักต้องเป็นห่วงกัน ในเดือนหน้าฉันจะจัดคอนเสิร์ตมากันให้ได้นะคะ ว้าว คุณเย่จะจัดคอนเสิร์ตด้วย สุดยอดไปเลย ยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายรอพวกคุณอยู่นะคะ อย่าลืมมากันให้ได้นะคะ ต้องไปแน่นอน เจอกันที่คอนเสิร์ตครับ ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่นี่มาตลอด เธอคิดจะทำอะไรกันแน่ หืม ช่างเธอ ไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อย ไปช้อปปิ้งต่อดีกว่า เอ๊ะ หล่อนอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เข้าทางฉันสิ <laughs> เนื่องจากไม่ได้เจอทุกคนนานมาก ฉันเลยจะสุ่มผู้โชคดีสักคน ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน ดีครับ ดีครับ อืม จะเลือกใครดีนะ ผมเลือกผม งั้นฉันขอเลือกสุภาพสตรีท่านนั้นเป็นผู้โชคดีค่ะ อืม ฮะฮะฉัน ใช่ คุณนั่นเลยค่ะ คิดจะทำอะไรอีก จะมาไม้ไหนกันนะ แล้วทำไมเราต้องกลัวด้วยล่ะ สู้เขาสิวะ อีหญิง อิจฉาจัง ผู้หญิงคนนั้นโชคดีจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้าขึ้นมา เธอต้องการอะไร ฉันต้องการอะไรงั้นเหรอ ฉันก็แค่อยากร้องเพลงกับคุณเท่านั้นเอง เอ๊ะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะร้องเพลงคู่กับผู้หญิงท่านนี้ อดใจรอกันแทบไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ หา เฮ้ย อย่าพูดเองเออเองสิ <laughs> มาค่ะ มาสนุกกันเถอะค่ะ จับมือคุณเอาไว้ และจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์